สถานการณ์ทางการเมืองช่วงนี้ดูเหมือนจะเป็นการติดตามความเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้นการตัดสินที่จะออกมาจากทั้งปปช.และศาลรัฐธรรมนูญนะคะอีกด้านหนึ่งก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวของนปช.ที่ได้เปลี่ยนตัวประธานเป็นคุณจตุพรพรหมพันธ์และวันพรุ่งนี้ปีกของกลุ่มคนเสื้อแดงก็เตรียมที่จะไปชุมนุมที่หน้าปปช.พร้อมกับระบุว่าจะชุมนุมอย่างไม่มีวันสิ้นสุดนะคะจนกว่าทหารจะออกมาปฏิวัติเป็นการเอ่ยออกมาของกลุ่มนปช.อีกด้านหนึ่งวันนี้รัฐบาลก็ได้มีคำสั่งยกเลิกพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นต่างๆในห้วงเวลานี้อาจจะเป็นการรอผลการตัดสินขององค์กรอิสระค่ะว่าจะออกมาแล้วเป็นอย่างไรและดูเหมือนจะเป็นการเตรียมรับมือกันไว้ล่วงหน้าของคู่ขัดแย้ง ติดตามรายงานจากคุณวราวิช ฉิมมณีค่ะ
กลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือกวปนำโดยนายสอนรักมาลัยทองประกาศจะกลับมาปิดสำนักงานปปช.สนามบินน้ำอีกครั้งวันพรุ่งนี้และจะปักหลักขัดขวางการทำงานของคณะกรรมการปปช.จนกว่าจะมีการรัฐประหาร ความเคลื่อนไหวจากปีกหนึ่งของคนเสื้อแดงเกิดขึ้นก่อนถึงกำหนดการที่รักษาการนายกรัฐมนตรีจะต้องเข้าชี้แจงข้อกล่าวหาต่อปปช.คดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าว ก่อนหน้านี้กลุ่มนปช.เปลี่ยนประธานคนใหม่แทนนางธิดาถาวรเศรษฐ์ทำให้ถูกมองว่านปช.ส่วนกลางอาจจะปรับยุทธศาสตร์การเคลื่อนไหวในจังหวะเวลานี้โดยเฉพาะการรวมกลุ่มคนเสื้อแดงกลับมาเป็นปึกแผ่นหลังแตกตัวเป็นอิสระหลายกลุ่ม เชื่อกันว่าประธานคนใหม่ที่ชื่อจตุพรพรหมพันธ์จะเข้ามาเป็นกาวใจ ล่าสุดนายขวัญชัยไพรพนาประธานชมรมคนรักอุดรก็ประกาศหนุนนายจตุพรแล้ว ท่าทีแรกของนปช.จะมีความเคลื่อนไหวบางอย่างหากรักษาการนายกต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะปปช.ชี้มูลความผิด และเป็นจังหวะเดียวกับที่รัฐบาลยกเลิกพรกฉุกเฉิน ในขณะที่นายนิคมไวยรัชพานิชรักษาการประธานวุฒิสภาเชื่อว่าคดีสสสวที่ลงชื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาสวอาจจะจบภายในสิ้นเดือนนี้
ถ้าดูจากเวลานะผมว่ามันน่าจะก่อนเลือกตั้งมั้ง
ก่อนเลือกตั้งสวด้วย
ก่อนเลือกตั้ง คือถ้าดูเงื่อนไขนะเพราะว่า ดูจากดูจากทางเดินของของกลุ่มของกลุ่มอีกกลุ่มนะฮะดูแล้วก็คือการที่จะไม่ให้สวเลือกตั้งอยู่เลยฮะ
ครับ
หมายความถอนรากถอนโคน
อืม อืม
ต้องไป เหมือนกับรับเหมือนกับรู้แล้วว่าจะต้องทำอะไรต่อประธานซึ่งขณะนี้ผมทำหน้าที่ประธานสภาประธานวุฒิสภาต้องออกเพื่อเกิดสุญญากาศและเป้าหมายคือเพื่อไปสู่การเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการนำบทบัญญัติมาตราเจ็ด
อืม ครับ ครับ
เข้ามาเข้ามาใช้นะครับก็เป็นประเด็นที่ตอนนี้เราจะเห็นว่าวุฒิสภาเนี่ย มีบทบาทสำคัญเนี่ย
อืม
แต่ทำไมถึงคนนั้นอยากจะต้องให้ผมออกคนนี้อยากจะเอาคนนี้ขึ้นเนี่ยนะนะครับ
ครับ สองเงื่อนไขทั้งโครงการรับจำนำข้าวที่จะส่งผลต่อตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและการแก้ไขที่มาสวที่จะส่งผลต่อตำแหน่งประธานวุฒิสภาจะทำให้เกิดสุญญากาศทางการเมืองนำไปสู่รัฐบาลและนายกคนกลางตามมาตราเจ็ดหรือไม่ แม้รักษาการรองนายกเชื่อว่ายังมีทางออก
เกิดอะไรขึ้นกับท่านนายกนะครับ โดยลำดับแล้วเนี่ยผมเป็นรองนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่ง ก็ต้อง ทำหน้าที่นะครับ รองนายกรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีเนี่ย ก็มีด้วยกันเจ็ดท่านนะครับ ก็เรียงลำดับกันไปตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ก็ทุกคนก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ นะครับ ก็อย่างที่ได้ ชี้แจงให้สื่อมวลชน ว่าคณะรัฐมนตรีชุดนี้เนี่ยก็จะทำงาน จนกว่าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ที่มาจากการเลือกตั้ง เข้ามารับหน้าที่
ในขณะที่พรรคเพื่อไทยออกแถลงการคัดค้านอำนาจศาลรัฐธรรมนูญก่อนมีคำวินิจฉัยว่าการเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์โมฆะหรือไม่ หลายความเคลื่อนไหวดูเหมือนจะมั่นใจว่าคดีความในปปช.และศาลรัฐธรรมนูญกำลังจะกลายเป็นตัวชี้ขาดสถานการณ์ขณะนี้มากกว่าการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ที่อยู่ในที่ตั้ง สอดคล้องกับที่สองฝ่ายปฏิเสธแนวทางหาคนกลางขององค์กรอิสระหันมาตั้งรับคำตัดสินที่กำลังจะเกิดขึ้น วราวิชิมณี ไทยพีบีเอส รายงาน